เฮ้ยเดี๋ยวเนี่ย ใครวะ โอ้สวัสดีครับ ไม่ใครอ่ะ เอาก็เพื่อนเก่านายไงถึงแม้จะโผล่มา ไม่ได้โผล่มาเลย แต่ก็ใช้เป็นเพื่อนนายตอนที่ไม่ได้ทำคลิปนะ ละ ฉันไม่เคยเห็นคุณเลย นักซ่อมเว้ย นักซ่อมเว้ย เฮ้ยนายมาต่อยฉันทำไมอ่ะผมบอกแล้วว่าฉันเป็นนักซ่อม เออ แล้วนายอ่ะ ชื่ออะไร อ๋อชื่อเนาะเมลอนไง ถามได้นี่ ส่วนฉันเนาะ ไอ้แคนเตอร์ นายชื่อแคนเตอร์เหรอฉันไม่เคยได้ยินชื่อนี้มาก่อนเลย มึงเช่ากันเถอะ แต่ฉันอยู่ออสเตรเลียเลยนะ อืม ให้ช่างมันเถอะ ไปเลย ไปเหลือได้อ้าวไม่ ไปทิ้งนี้ผิดทางวะ ไอ้ไอ้เมลอนเอาเลย อะไร วันนี้นายอยากไปไหนอะฉันพาไปได้เลย เออฉันอยากไปอวกาศอะ มองหน้าทำไม จะปาอะไรมา โอ้ เฮ้ยแล้วจะไปให้เพื่อนมาทำไมอ่ะ แล้วมันจะไปยังไง ก็ได้ยังอวกาศไง แล้วมันต้องกี่แล้วมันต้องกี่ ดอลลาร์ ประมาณสองร้อยสามร้อยดอลลาร์ สองร้อยสามร้อยดอลลาร์สองร้อยสามร้อยดอลลาร์ มันไม่ใช่ร้อยเลย เอาแล้วมันกี่อะ มันเป็นล้าน ฮะ เป็นล้านเลยเหรอวะ ก็ใช่สิ ต่อยซ้ำอีกเลยอ๋อมันจะต่อยไหมวะเนี่ย รู้เปล่าว่ามันใช้เวลากี่วัน ศูนย์วัน เดี๋ยวจะต่อยจริงๆเนี่ย มานี่นี่ไอ้เจ้าสมพร อ้าวจะต่อยกันทำไมวะนี่ ชวีบ รู้ว่ามันกี่วันเอ้าก็ถึงวันไงสิบวันเอง ไม่รู้จักเลย นี่แน่ บีบเขาให้ เอ้าแล้วจะใช้ได้ไปอ่ะ ไม่รู้ดิ ไปถามคนไปถาม คนก่อนเถอะ อืม วัตถุวัตถุดิบเหลือแค่นี้แล้วจะเอายังไงต่อดีนะแล้วอันนี้ ไม่มีใครใช้นะ ให้ช่างมันเถอะ โอ้สวัสดีครับ โอ้สวัสดี โอ้มีอะไรเหรอ จะให้ช่างจะให้สร้างยานอวกาศอะ ดูเหล็กก่อนไหมว่าเกล็ดเหล็กมันพอไหม ไม่พอ เออแล้วมันจะสร้างอะไรได้อะ ทางแมชชีนไงเออวะทำไมคิดเรื่องนี้ไม่ได้วะนี่ช่างมันเถอะ สร้างเลยแล้วกัน ทำอะไรสร้างไง อยู่นิ่งขนาดนั้นสร้างได้ไงวะ
อิ่มยัง น้อย
แถบตรงนี้นิดนึงโอเค
อิ่มยัง อิ่มไหม
แล้วก็ตรงนี้อีก แล้วก็ตรงนี้ เชื่อมต่อกันให้มันได้ได้ สร้างนานไหมนะสองวันเองฮะสองวันเองเหรอเออ สองชั่วโมง ที่แล้วสองวัน แล้วเชื่อมต่อเสร็จยังเนี่ย เออเสร็จแล้วเนี่ย โอ้ก็บอกแล้วว่าสองวันเนี่ยเชื่อมต่อเสร็จแล้ว อืมตามสบายเลยโอ้โหอะไรวะนี่ มันสร้างอะไรวะเนี่ย ทางแมชชีนอะไรเนี่ย เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่เหมือนจะสร้างผิด มันมีสร้างผิดได้เหรอวะ ออกทางแมชชีนมันสร้างโคตรยากอ่ะ อ่ามันจะสร้างมาทำไมอ่ะ เออช่างมันเถอะ เรามาสร้างต่อดีกว่า โอเคแบบนี้ไม่เบี้ยวแล้วไปได้เลย
ไออาบน้ำไหม
ว้าว ว้าวโอ้
อาบน้ำไหม อะไรไม่ได้ แล้วเอากล่องยากล่อง เอ้ย มายูเปิดอันนี้ได้ไง
เดินทางโดยปลอดภัยนะครับผมไปแล้วค่ะอ๋อเลยเนี่ย เฮ้ย ช่างมันเถอะไปแล้ว เอาไปฉัน ตอนนี้มันยังไม่พุ่งตัวมันต้องพุ่งตัวแบบนี้ โอ้ อ๋อ ไม่ทำไมฉันตกแรงจังวะ โอ้โห โอ้โหตาย เฮ้ย ละมาแล้วเนี่ย ฮะพูดแล้ว พูดเลยวะ ไม่ได้ยินเลย ฉันพูดว่า ฉันจะสร้าง ฉันจะเอาหมวกให้แก ไม่ได้ยินเลยเจ้านี่เอ้ย ต่อยแม่งเลยนี่แน่ ฉันรู้นะว่านายพูดว่าอะไรอ่ะ ตีไว้ตัวนี้ อ่ะคราวนี้ได้ยินยัง ไอ้ตัวนี้ ได้ยินยังโอ้ได้ยินแล้ว สงสัยอวกาศมันไม่ค่อยมีเสียง แล้วดวงจันทร์นี่มันสียังไงวะ มิแรนดา ฮะเราลงมามิแรนดาเหรอ ก็ใช่สิเราไม่ได้ลงมาดวงจันทร์ปกติ เสียงมันอยู่ไหนวะ ไม่รู้ดิ โคตรเบาเลย เออนั่นขึ้นเสียงมันเหรอไหนวะ เฮ้ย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 อะไรวะอ้าอ้าขึ้นเสียงมันโคตรดังเลยเฮ้อเฮ้อ เรียบแหละเจ้าวีเอาหมวกหายไปไหนวะ เอาเฮ้ยมือก็เนี่ย เอาพูดว่าอะไรอะ พูดว่าอะไรวะไม่ได้ยินเลย พูดว่าอะไร ไม่ได้ยิน บอกว่าอะไรไป เฮ้ย โอ้โหยังไม่ได้ยินอีก โอ้ยนี่ นี่ไงหมวก เออ ไม่ใช่เครื่องสีใช่ไหมจะรู้ไหมล่ะฉันมากับนายฉันไม่ได้มากับดวงจันทร์มิแรนดา ยังไงก็ช่างมันเถอะ ช่างมันช่างมันฉันจะขุดหลุมไปดูมิแรนดาขุดหลุมไปเพื่ออะไรวะ เฮ้ยฉันเจอแล้วฉันเจออะไรบางอย่างก็ไม่รู้ เจออะไรอะ อืมหลุมอะ โคตรมืดเลย ยังไงก็ช่างมันเถอะ แล้วเราจะกลับบ้านยังไง เออ ใช่ เราจะกลับบ้านยังไงวะ ใช้นี่เนี่ยนะ ใช้ใช้เนี่ยใช้เนี่ยในการ
น้ำล้างจานไป
กลับบ้าน
ไปเร็วออกมาเร็ว
ฮะในการกลับบ้านเนี่ยนะใช้อันนี้ เออ ใช่ ฉัน ทำไมแค่ อันนี้นักเลงนะรอมันก่อนเถอะ รอมันก่อน รอมันก่อน นี่ไง มันวาร์ปแล้ว เออ ใช่ มันวาร์ปแล้ว
อะไรอ่ะ
ว้า เออตาย ชวี